สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้มาอยู่ในบรรยากาศเย็นๆหน่อย เขียวๆนิดนึง วันนี้ก็ อยากจะมาแชร์ เขาเรียกว่าแชร์ความรู้สึก ที่ได้ไปทดลองขับเจ้า All New Isuzu Mu X มาเมื่อวานนะครับ ก็จริงๆ ตอนแรกกะจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตามกำหนดการเขาก็ มันเลิกไวหน่อย แต่ทีนี้ก็ด้วยสภาวะรถติดศุกร์สิ้นเดือนที่ผมไปทดลองขับกันวันที่ สามสิบ ตุลาพอดี มันก็ทำให้ทุกอย่างเลนหมดแล้วผมก็เหนื่อยมากลากมา สาม วันแล้ว ก็อยากจะมาแชร์กันให้ลูกค้าทุกคนได้ มั่นใจสำหรับผมก็คนนึงแหละที่เรียกว่า ขับรถเจ้า มิวเอ็กซ์ มาเยอะ ทั้งตัวรุ่นเก่าก็คือขับไปส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยขับทางไกลๆขับอะไรก็บ่อย ทีนี้ตัวใหม่ที่ได้ทดลองขับก็คือมันอาจจะไม่ได้ระยะไกลมากที่เป็นสนามสนามภายในของของทางบริษัทหนึ่งที่เขาขอความเป็นส่วนตัวหน่อย ระยะทางก็ประมาณสอง สองกิโลถึงสามกิโลต่อรอบนะครับก็มีการทดสอบหลายอย่างทั้งเรื่องความเร็วอัตราเร่งต้น การเข้าโค้ง แล้วก็การเข้าโค้งหักศอกที่ความเร็วประมาณสักหกสิบเยี่ยมมากเลยผมบอกคำเดียวว่าสุดจริงๆ ผมอยากได้เองเลย แล้วก็ได้ทดลองเรื่อง ระบบความปลอดภัยอื่นๆ ที่ทาง isuzu ทางตีเพชรเขาเรียกว่า เอ ดี เอ เอ เอส นะครับ ของ มิวเอ็กซ์ เราสำหรับตัวรุ่นที่เราทดลองเมื่อวานเนี่ยจะเป็นตัวรุ่น อ่า Isuzu Mu X Ultimate สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งก็เป็นตัวท็อปตัวท็อปกันเลย จากการที่ได้จับอย่างแรกเลยภายใน ภายนอกเราก็น่าจะเห็นได้จากรีวิวที่ผมทำไปดูภายนอกดูสีรถไปแล้วคร่าวๆ ออปชั่นผมยังไม่ได้เจาะมากอยากเห็นตัวจริง แล้วก็มา เจาะรีวิวลึกๆกันมากกว่า ทีนี้ในส่วนของเข้าไปนั่งภายใน งานเปิดตัวเนี่ยผมโอกาสน้อยมากเลยที่จะได้เข้าไปภายใน เข้าไปสัมผัสแรกเลยคือเบาะนิ่มมาก ทุกอย่างคือออกแบบให้แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง ถ้าติดภาพจากเก่าก็คือ Isuzu Mu X เนี่ยมันจะเหมือนยกชุดคอนโซลชุด interface ทั้งหมดมาจาก ดี แม็ก มันจะติดภาพเดิม ลูกค้าก็จะบอกว่ามัน มันกักอะ ตัวใหม่มามันก็ยังมีเขาเรียกว่าคงความคล้ายๆเดิมที่ยกมา แต่ว่าเขาจะเดินเล่นสายเล่นทุกอย่าง เรื่องการเย็บ เป็นหนังเป็นอะไรพวกนี้ถือว่าดีเยี่ยม เบาะตัวใหม่มาไม่ใช่เบาะหนังนะครับ ต้องทำความเข้าใจลูกค้าก่อน ทีนี้มันจะเป็นหนังสังเคราะห์แบบ Coolmax ก็คือระบายความร้อนได้ดี สัมผัสแรกของการนั่งคือเบาะมัน บางลงแต่ว่านิ่มขึ้น มีการให้ตัวนั่งสบาย หลังจากได้ขับทดลองอย่างแรกเลยก็คืออัตราเร่ง อัตราเร่งถือว่าทำได้ดีต่อเนื่อง smooth ไม่ไม่มีอาการการ ต่อเกียร์แบบว่าตึ๊กตึ๊กอะไรพวกนี้ มันจะไปแบบลื่นๆเรียบๆเลย สำหรับ ที่ลอง สามจุดศูนย์ เอาว่านิสัยของ Isuzu เลยดีกว่านิสัยของเครื่องยนต์คือ Isuzu เราจะไม่ได้แบบ ปูดปาดกระโชกโคกห้ากอยู่แล้ว แต่ถือว่าเหลือๆสำหรับ สามจุดศูนย์ ถือว่าอัตราเร่งดีเลยแหละศูนย์ถึงร้อย แล้วก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ผมได้ทดลองดู มัน อยู่ในระดับที่ เขาเรียกว่า ระดับที่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยที่ทุกยี่ห้อในตลาดเขาทำกัน ทีนี้เรื่องพวงมาลัยพวงมาลัยจากที่สัมผัสได้ก็คือ คมขึ้น นิ่งขึ้นแล้วก็มีความเบากว่าตัวเก่า ทั้งๆที่ขนาดของตัว วงพวงมาลัยมันเล็กลง การเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ ที่ผมได้ทดลองคมขึ้นนิ่งขึ้นช่วงล่างเซตมาใหม่ทั้งหมด ระบบช่วงล่างข้างหน้าก็ยังเป็นปีกนกสองชั้นแต่ว่ามีการปรับ จุดยึด ด้านหลังก็ยังเป็นไฟลิงก์ที่ขึ้นชื่อของ isuzu เหมือนเดิมแต่ว่าก็มีการปรับตัวแกนกันโคลงทุกอย่างปรับเซตมาใหม่ ทำให้ได้ความรู้สึกนิ่มเหมือนเดิม แต่ว่าอาการที่เขาเรียกว่าแต่ก่อน อาจจะโยนอาจจะย้วยที่ลูกค้าชอบบอกกัน ตอนนี้กลายเป็นว่าตัวจุดพวกนี้ลบล้างหมดเลย มันกลายเป็นว่านิ่ง พวงมาลัย handling ดีจิกทุกโค้งแล้วก็คมมากมันจะมีระบบช่วยทั้งเรื่องการเปลี่ยนเลนเป็นการแจ้งเตือนเผื่อเราเหม่อแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็อย่างที่รู้ว่าสมาร์ทโฟนคนเล่นเยอะบางทีก็เผลอดูปุ๊บมีแบบเปลี่ยนเลนไปปุ๊บมีแจ้งเตือนขึ้นเป็นไฟกระพริบกระพริบพร้อมเสียงเลย ซึ่งถือว่าทำมาตอบโจทย์คนใช้ในเมืองออปชันอื่นๆก็เยอะ เรื่องเบรกการตอบสนองเบรก ไม่เหมือนเดิมเซ็ตมาดี สำหรับการเขาเรียกว่าชะลอความเร็วเราแค่แตะไม่ต้องเยอะมาก ตัวรถ ก็เขาเรียกว่า มันตอบสนองต่อเท้าเราเลยทุกอย่างสั่งการได้ดีมาก ที่ผมอยากจะบอกหลักๆแชร์หลักๆคือการขับขี่เพราะอันนี้มันคือจุดสำคัญหลักพวกระบบความปลอดภัยเนี่ยมันดีอยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมาก แต่จะบอกว่าผมประทับใจมากอะเจ้า All New Isuzu ตัวนี้ ทั้งเรื่องออปชั่นเรื่องความสบาย แล้วก็เบาะตอนสองตอนสามผมลองนั่งหมดแล้ว เบาะตอนสองปรับเอนได้อีกนั่งนิ่มสบายแล้วก็ในส่วนของการพับ พับเบาะทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเบาะตอนสามก็ลองนั่งแล้ว ตัว headroom ผมก็ยังเหลืออยู่ แถมพิเศษเบาะตอนสามปรับเอนได้แล้วด้วยถึงยี่สิบสององศา ซึ่งตัวเดิมเราปรับเอนไม่ได้ ทำให้การนั่ง คือสามารถนั่งได้จริงคนตัวใหญ่ๆอย่างผมก็สามารถ นั่งได้ศีรษะพอดีพอดีถ้าปรับเอนเยอะยิ่งปรับเอนเยอะมันก็ headroom มันก็ยิ่งน้อย ทีนี้สามารถนั่งได้จริงนั่งทางไกลก็ไม่เมื่อย อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจกันดู ว่าตอนนี้ isuzu มันไม่ได้ทำมาแบบสำหรับ ล้างภาพเดิม จากรถผู้ใหญ่ไปเลย ทีนี้จะกลายเป็น คือเอาง่ายๆแหละเป้าเขาต้องมาทวง อย่ามาทวงตำแหน่งแทนที่เจ้าตลาดตอนนี้แน่นอนด้วยราคาที่เปิดตัวมาน่ารักมากตัวท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ประมาณล้านห้าแสนเจ็ดโดยประมาณ ถ้าเทียบกับเจ้าตลาดอื่นที่เขาไปกันประมาณล้านแปดแล้วเนี่ยถือว่า ให้มาครบ และเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมฝากแชร์ไว้ง่ายๆเรื่องการทดลองขับทุกอย่างเนี่ย รูปอาจจะมีแทรกนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวของทางเจ้าของสถานที่เขานิดนึง ยังไงก็มาแชร์จาก ความรู้สึกของผมเองจริงๆคือว่ามันดีกว่าเดิมในทุกๆด้านทั้งเรื่องเครื่องยนต์ที่ปรับเป็นเจนสองเรื่องช่วงล่างที่เซ็ตมาใหม่ที่ทั้งนิ่มแล้วก็หนึบแน่นขึ้นเยอะ ในส่วนของพวงมาลัยก็ดี ส่วนของการเบรก อัตราเร่งการตอบสนองทุกอย่าง perfect หมด ภายในคือลบภาพเดิมไปเลยไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แล้วหรูสปอร์ตแน่นอนสมคุ้มค่าคุ้มราคาครับ เดี๋ยวถ้าได้รถตัวจริงมายังไงผมจะมารีวิวแบบละเอียดยิบเลยตั้งแต่ภายนอกภายในเรื่องระบบความปลอดภัยทั้งหมด ยังไงวันนี้ก็มาแชร์คลิปง่ายๆก่อน วันนี้ยังไม่มีรถตัวจริงให้ดูอีกสักนิดนึงเดี๋ยวมีรถมาเดี๋ยวอีกจัดให้แน่นอนครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ผมแล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมอิฐอีซูซุ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ก็เป็น isuzu เมโทรชัยพฤกษ์อิฐอีซูซุนะครับสามารถเข้าไปติดตามกันได้ขอรับพวก แคมเปญพิเศษกันได้ ยังไงวันนี้สวัสดีครับ